คลิปนี้อ่ะ ขอดูซิมบับเวหน่อยสิ ซิมบับเวเป็นอย่างไร อยากรู้เหมือนกันนะ คนอวยนักอวยหนาว่านางเลิศนางสวยนางดี ไหนขอดูซิ กูรู <laughs> กูรูนางงามเคาะแล้วว่าซิมบับเวมีโอกาสลุ้นไหนขอดูหน่อยซิอ่ะในความหมายของไพ่อยากบอกอะไรกับซิมบับเวบ้าง ปีนี้นางงามได้ไพ่ซ้ำๆกันหลายคนอยู่นะแก ก็ไปวัดกันเอาเว้ยหนึ่งเหรียญ The Lover เออมาจริงว่ะแก เออ ที่เขาเก่งกันมาจริงว่ะแก แปดเหรียญคือสัญลักษณ์ของการจดจ่อตั้งใจเห็นไหม ความพยายามความตั้งใจใส่ใจ ความรับผิดชอบที่มีต่อสายสะพายของตัวเอง เรียนรู้ได้ พัฒนาได้ ต่อยอดได้ เพราะฉะนั้นนะความรักในสิ่งที่ทำ ความรักในสิ่งที่จะเป็นนางงามโดดเด่น เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาปรับปรุง แล้วไพ่ใบนี้ดีนะแก The Lover อะ The Lover จริงๆเป็นไพ่ชูรักชูสาว แต่ถ้ามองในเรื่องของความหมายของนางงามอะ ความมีเสน่ห์ ความมีเสน่ห์น่ามอง แล้วมันเป็นไพ่ที่แบบมีแรงดึงดูดทางเพศ เซ็กซ์เพลสูงมาก ไพ่แบบเนี้ยดี อยู่ดูยั่วอยู่นะ ดูยั่วเพศ ดูมีจริต ดูอันเนี้ยเลิศ The Lover ดีค่ะ อีกอย่างหนึ่ง The Lover หมายถึงไพ่อุปถัมภ์ก็ได้ ผู้ใหญ่รักอย่างเงี้ย แต่ไพ่ใบนี้สีเลิศอะ มือที่ยื่นลงมาจากก้อนเมฆ หนึ่งเหรียญคือโอกาสนะ ไพ่หมายเลขหนึ่งส่วนใหญ่เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้น โอกาส ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ส้มหล่นก็ได้นะแก เหรียญหล่นลงมาจากฟ้าเนี่ย มือที่มันมาจากก้อนเมฆอะ ก้อนเมฆมันเป็นสัญลักษณ์ของหล่นนะ หล่นลงมาจากฟ้า ออกมาจากฟ้า โผล่มาจากก้อนเมฆ แล้วสัญลักษณ์ของไพ่ใบนี้คือ อ่า เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ ซุ้มประตูแห่งการเฉลิมฉลอง ถึงแม้ว่าไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่การเงินก็จริง แต่ถ้ามองในมุมมองของไพ่ที่เกี่ยวกับความสำเร็จ ไพ่ใบนี้ก็เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่หมายถึงรางวัล ความสำเร็จ ชัยชนะ และโอกาส เธอแคปหน้าจอไว้สิ ไพ่ซิมบับเวสวยมากเลยนะ ถ้ามาในมุมเนี้ย แล้วเป็นผิวสีที่เบียดเข้าห้าได้ ฉันว่าก็ไม่ค้านสายตานะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะได้เดินว่ายน้ำไหม อู้สองถ้วย แรงนะ ถ้าแรง ถ้าแรงขนาดนี้ก็ให้จับมือไปเถอะ จริงๆ ซิมบับเวไพ่สวย สองถ้วยจริตดี เคมีตรงกัน แล้วเพลงแล้วอะไรใดๆดูเข้ากับนางมาก เพราะฉะนั้นสองถ้วยข่าวดี โอกาสดี คนสองคนชนแก้วกันเนี่ย มันมีเรื่องของความเสน่หา มันมีเรื่องของความถูกอกถูกใจ กรรมการชอบ ชอบจริต ชอบเคมี ชอบอะไรหลายๆอย่าง ความหมายสองถ้วยดี ก็ให้ได้เดินชุดว่ายน้ำนะคะ แล้วเผลอๆเนี่ย ถ้าเดินชุดว่ายน้ำดีก็มีลุ้น ขอดูหน่อยนะ เดินว่ายน้ำเสร็จแล้วจะมีโอกาสได้เดินราตรีหรือไม่ อย่าออกมาหลายใบสิ เอาใบเดียว อ่ะ เดินว่ายน้ำแล้วจะได้เดินราตรีไหม สี่ถ้วยนั่งกอดอก สี่ถ้วยนั่งกอดอกหมายถึงได้ไม่ดีดีไม่ได้หรอ หรือยังไง หรือรอบชุดว่ายน้ำมีอะไรอุบัติเหตุหรือเปล่า ผลงานเลยออกมาเป็นสัญลักษณ์ของการนั่งกอดอกด้วยความไม่พอใจ หรือคิดว่ามันน่าจะ perfect กว่านี้ มันน่าจะดีกว่านี้ แต่ไม่รู้ว่ายังไง อีกความหมายหนึ่งถ้ามองในมุมมองของกรรมการ คือการกำลังเปรียบเทียบ ถ้วยสามใบอยู่ตรงหน้ายังไม่เลือก ไพ่ใบที่สี่อาจจะหมายถึงตัวนางงาม ซิมบับเว กำลังนั่งกอดอก กรรมการนั่งกอดอกพิจารณาถ้วยใบที่สี่ เอาเข้าดีหรือไม่เข้าดี ความหมายแบบนี้จะตีความว่าไม่เข้ารอบก็ได้นะ เพราะว่านั่งกอดอกแสดงว่ายังไม่พอใจในผลงานของตัวเอง แต่ขออีกใบหนึ่งนะว่าซิมบับเวจะได้เดินราตรีหรือเปล่า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิจริงๆแล้วว่าถ้ากล้ามีโอกาสเข้ารอบสูง แต่ถ้ามัวกังวลมัวไม่มั่นใจ โอกาสที่จะจอดอยู่ที่รอบชุดว่ายน้ำก็มีค่อนข้างสูงเช่นกัน ไพ่ใบนี้เนี่ยสีแดงแรงฤทธิ์มาอีกแล้ว โอ้ สีช่วงนี้มันแบบมันมันจะไม่พ้นสีแดงเหรอ มันจะไม่พ้นสีทองใช่ไหม สีเหลือง สีทอง สีแดง สีเงิน สีขาว ประมาณนี้ อ่ะ ก็ดูเอา แต่ไพ่ใบนี้ไม่ ไม่ได้พูดถึงเรื่องสีชุดนะ แต่จะพูดถึงเรื่องของความกล้า ถ้ากล้าได้กล้าเสีย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีอะไรดีๆมาโชว์หรือเปล่าในรอบชุดว่ายน้ำ ซึ่งถ้านางกล้าได้กล้าเสีย นางมีโอกาสเข้ารอบราตรี แต่ถ้านางรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองแล้วไม่กล้ามากพอ ฉันก็จะให้จอดแค่ ยี่สิบ คนสุดท้ายหรือ สิบหก คน คือให้จอดแค่รอบชุดว่ายน้ำแค่นั้นจบ อ่ะ แต่สมมุตินะ สมมุติ สมมุติว่านางได้เดินราตรีล่ะ ห้าคนสุดท้ายจะมีซิมบับเวไหม ขอดูซิ สามไม้เท้าเป็นไปได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือการเดินรอบชุดว่ายน้ำ เพราะถ้าการเดินรอบชุดว่ายน้ำของซิมบับเวมีปัญหา โอกาสที่นางจะจอดอยู่แค่รอบชุดว่ายน้ำสูงมาก แต่ถ้านางกล้าตายกล้าเสี่ยงกล้าทำแบบกล้าได้กล้าเสีย โอกาสที่จะได้เดินชุดราตรีมีค่อนข้างสูง สีนี้ไหมกะแล้วถ้านางได้เดินชุดราตรีจริงๆ โอกาสที่นางจะเข้า top ห้า ค่อนข้างสูงเช่นกัน แล้วอาจจะได้ยืน top สาม ด้วย ขอดูไพ่หนึ่งใบ ขอดูไพ่หนึ่งใบ จะมีโอกาสคว้ามงกุฎไหม ให้พูดว่าไงดีอะ ดวงดีนารีอุปถัมภ์เหรอ ราชินีนั่งบัลลังก์ น่ากลัวนะ เพราะไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่เป็นไพ่สวมมงกุฎ ส่วนใหญ่เป็นไพ่นั่งบัลลังก์ มันเป็นไพ่มงกุฎที่ชัดเจน ซึ่งดีกว่าเปรู เปรูได้ไพ่สิบถ้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไพ่ใบนั้นเป็นไพ่ความสำเร็จการเฉลิมฉลองฟ้าหลังฝนนะ แต่ไพ่ใบนี้นั่งบัลลังก์เลยนะ สวมมงกุฎถือคทาเลยนะ เออ ไม่รู้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นนางงามไทยฉันจะให้ไปไหว้แม่ แล้วก็ขอพรพระแม่ลักษมี แต่อันนี้เขาเป็นนางงามต่างชาตินะเนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไง แต่ความหมายไพ่ใบนี้ หมายถึงดวงนารีอุปถัมภ์ ผู้หญิงเพศหญิงช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม หรือไพ่ใบนี้หมายถึงเฟมินิสต์ ความเป็นเพศหญิงจ๋าๆ ความเป็นคุณแม่หรือมีแม่เป็นไอดอล หรือมีจิตเมตตา เพราะว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ โดยรวมความหมายมันเลยดูแบบดูดีดูส่งสมมงสวยรักเด็กอะไรอย่างงี้ก็ได้ อ่ะ ดังนั้น พูดแบบไม่งงนะ มันชอบคน คนมันก็จะชอบด่าฉันว่าทำไมไม่ฟันธงนู่นนี่ ก็ฉันไม่ฟันธงอ่ะ ทำไมล่ะ <laughs> เข้าใจไหม ก็มันฟันธงไม่ได้ จะให้ฉันฟันธงอะไร เข้าใจไหม อ่ะ ซิมบับเว รอบที่สุ่มเสี่ยง สำหรับซิมบับเวคือรอบชุดว่ายน้ำ ถ้าทำดีกล้าได้กล้าเสีย มีลุ้นเดินราตรี แต่ไพ่สี่ถ้วยเป็นไพ่นั่งกอดอก แสดงว่าอาจจะยังไม่พอใจในผลงานของตัวเองในรอบชุดว่ายน้ำสักเท่าไหร่ แต่ถ้าผ่านนะ ย้ำนะว่ารอบสำคัญของซิมบับเวเนี่ย คือรอบชุดว่ายน้ำ เพราะจะเข้ารอบหรือจะตกรอบอยู่ที่ชุดว่ายน้ำ ถ้าตกรอบปุ๊บคือจบไม่ต้องลุ้นอะไรใดๆแล้วแต่ถ้าได้มาเดินราตรีมีโอกาสเข้าห้า แล้วถ้าเข้าห้า โอกาสลุ้นท็อปสามค่อนข้างสูง หรือถ้าทำผลงานได้ดี มีโอกาสลุ้นมง ยิ่งถ้าได้คำถามเกี่ยวกับผู้หญิง เกี่ยวกับแม่ เกี่ยวกับเด็ก หรือความสวยความงาม เพราะมันเป็นไพ่ผู้หญิง คำถามที่เกี่ยวกับผู้หญิง คำถามที่เกี่ยวกับแม่ คำถามที่เกี่ยวกับความสวยความงาม จะโดดเด่นและอวยมงมาก เหมือนโอปอ โอปอได้ไพ่ห้าดาบ ถ้าได้เจอคำถามเกี่ยวกับความขัดแย้งความรุนแรงสงคราม อันนั้นก็จะเหนื่อย แต่อันเนี้ยไพ่มันค่อนข้างอวยตรงที่ว่าความเป็นผู้หญิง ความเป็นเพศแม่ ความสวยความงามเนาะ ก็มาดูกันก็แล้วกัน แต่ถ้าซิมบับเวมงจริงนี่ก็คือก็กรีดอยู่ช็อกอยู่นะ ยังไงก็ไปลุ้นเอากันแล้วกัน นางก็มีลุ้นในแบบของนาง ซึ่งไพ่นางก็ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นถ้านางได้มาเดินราตรีอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ถ้านางจอดแค่ชุดว่ายน้ำก็ตามนั้น โอเค ส่งกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ